เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายแบบว่า เกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผม MRHot Gamer นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line เกมทีหรือว่า Line เกลิสนะครับก็เป็นวันเสาร์นะวันนี้นะผมจะมาทำอะไรเดี๋ยวเราไปดูของทางด้านในเกมกันดีกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะผมจะมารีวิวของทางด้านภารกิจบัตรผ่านหรือว่าสิทธิ์ขั้นสูงหรือว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะครับก็ไฟล์ pass premium pass หรือว่าอะไร pass ไม่รู้นะครับก็นี่นะข้างล่างเลยนะครับก็ ทางด้านสายฟรีเนี่ยก็จะมีของทางด้านข้างบนเนาะให้รับนะครับเป็น quest ที่เล่นทั้งนั้นนะครับ <laughs> เป็นการเล่นนะ โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแบบว่าไปกดซื้อดูนะว่ากี่บาทนะราคาอยู่ที่149 บาทนะวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับก็มาดูกันว่าผมจะ เปิดไอ้พวกเนี้ยได้ของดีๆหรือเปล่านะก็มีโอ้โห กราฟมันก็น่าลุ้นนะ โอเคนะขออนุญาตซื้อสักแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะครับก็เรามาซื้อกันดีกว่านะ149 บาทอ่ะผมจะมารีวิวกันให้ดูเนาะ โอเคนะ โอเคฮะผมก็ได้ทำการซื้อแล้วตอนนี้นะครับก็149 บาทนะสำหรับทางด้าน อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรดี อะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยว ภารกิจบัตรผ่านแล้วกันนะครับสำหรับเกมถีนะ149 บาทเนี่ยจะคุ้มจริงๆหรือเปล่านะก็สำหรับอันนี้นะผมก็จะมารีวิวกันให้ดูแล้วกันนะ ก็สำหรับทางด้านสายฟรีนะแต่ผมจะมาพูดให้ฟังก่อนนะว่าจะได้อะไรบ้างนะสำหรับทางด้านของไอกิจกรรมนี้นะครับสายฟรีนะ ที่เนี่ยก็จะน่าจะได้ประมาณ180เพชรนะครับก็จากที่ผมได้นับดูมานะมี100นะครับแล้วก็30นะครับ แล้วก็เป็นไอเทมต่างๆนะครับมาดูของทางด้านสายเติมนะสายเติมเนี่ยจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะรับทั้งหมดไปเลยนะแล้วก็เป็นแพ็กการ์ดด้วยเนาะ รับไปก่อนนะปึ๊บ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 นะ กดรับทั้งหมดไปเลยนะครับแล้วก็มีแสงต่างๆด้วยนะผมจะมาเปิดรีวิวทุกอย่างให้ดูนะยินดีด้วยนะรับหมดเลยนะครับก็เป็นของทางด้านมีกล่องจี้ด้วยนะกล่องจี้เนี่ยไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างนะโอ้มีเนี่ยหมวกสงกรานต์ถุงมือไททันนะครับแล้วก็เป็นแพ็กการ์ดบีบูฮุนเรือบังนะโอเคนะครับ เอามาดูการรับเพชรกันดีกว่านะ ก็จะได้ประมาณ 1,300 เพชรนะครับแล้วก็300ผงแล้วก็เป็น800ลูกอมดาวนะสับ149 บาทนะครับก็อันนี้ก็ได้เยอะได้น้อยก็พิจารณากันนะแล้วกันนะสับอันนี้นะ มาดูของทางด้านเปิดกล่องจี้ของไม่ใช่ดิกล่องสมบัติระดับสูงนะ เปิดไปเป็นอัญมณีโบนัสบวก6นะครับชนะเกมโบนัสนะ ก็ไอพวกกล่องบวก5เนี่ยผมจะเก็บไว้นะเป็นกล่องในอีเวนต์นะครับ เอามาดูของทางด้านแพทการ์ดสุดฮิตนะมีมูฮุนเลอบังนะมาดูกันว่าจะมีโอกาสได้หรือเปล่าเปิดไป โอ้โหเป็นดาร์กแอตตาแล้วผม มาดูกล่องจี้เด้งนะ <laughs> เครื่องรางสุดฮิตนะผมสุดฮิต ลิ้นเป็นไรพันกัน เปิดไปนะขอเป็นหมวกสงกรานต์ไม่ก็ถุงมือไททันนะ จะเป็นอะไรเอ่ยปุ๊บไอพวกหลบหนีตาม step นะ นั่นก็เป็นรูปแบบตำนานนะรับมาก่อนนะครับส่วนทางด้านแสงเดี๋ยวเราไปรีแสงให้ดูกันด้วยเนาะแสงเนี่ยมีถึง3ลูกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นค่าอัญมณีสถานะนะ3กล่องนะครับ เป็นผลึกนะเป็นผลึกเปิดไป เป็น CEO นะอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะและเป็นอัญมณีพิเศษสามเหลี่ยมนะรู้สึกว่าน่าจะเป็นของทางด้านไอ้พวกบวกทุกค่าสถานะหรือเปล่าใช่ปะ หรือไม่ใช่หรือว่าเป็นสามเหลี่ยมพิเศษเฉยเปิดไป โอ้ยกล่องอะไรเนี่ย โอเคนะอันนี้รู้สึกว่าอันนี้นะจะเป็นของทางด้านบวกทุกค่าสถานะละเราจะได้สุ่มบวก3บวก6บวก9หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจอะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะและผมเปิดไปจะได้บวกอะไร และเป็นบวก1นะน่าจะเป็นบวก1บวก3บวก6นะครับ บวก1นะสน่ากลัวเหลือเกินนะบวก1นะครับอ่ะมาดูของทางด้านรูปบาทในตำนานนะหมุนไปก่อนนะครับแล้วก็ของทางด้านจี้เนี่ย รีออฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปรีแล้วกันนะถ้ามีเสียงฝนหรือว่าเสียงอะไรเนี่ยก็ขออภัยนะรู้สึกว่าบ้านผมเนี่ยจะเริ่มมีการฝนตกด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปของทางด้านรีแสงนะครับ ออฟที่ผมจะรีเอาอะไรรีดีเนี่ยเอาเป็น จี้ที่อ่ะหมวกแล้วกันนะ หมวกนี้แล้วกันนะครับเป็นแสงที่ผมจะนำมารีนะ โอเค อยู่ไหนเอ่ย นี่นะจะมีอะไรกันบ้างไปดูความสามารถกันดีกว่านะครับเอาไม่ใช่แปลงล็อกดิ แสงนี่ฮะ ก็จะมีของทางด้าน28เบิ้ล70ตัดกราฟ80ออกเกาะ40ป้องกันเนาะแล้วก็เป็นออฟกากๆอย่างอื่นนะครับก็มาดูกันว่าผมจะได้อะไร กดไปแล้ว รีบไป เป็นค่าธรรมเนียมซื้อต่อนะอ่ะเรารีอีกสักลูกหนึ่งแล้วกันนะก่อนที่จะจากลานะครับโอเค ลูกสุดท้ายนะ ขอแสงดีๆหน่อยส่วนอีกอันนึงเนี่ยผมจะเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นเนาะเป็น ออฟเก่าที่ผมมีเริ่มแรกนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสับ149 บาทหวังว่าคุณผู้ชมอาจจะชอบกันนะสับทันด้าน ไอ ภารกิจบัตรผ่านเกลือเนี่ยนะ แต่มันก็ดีนะคือได้เพชรนะครับก็ผมที่ผมเติมเนี่ยเพื่อเอาเพชรล้วนๆเลยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสับทางด้านอีเวนต์เนี่ยผมก็ได้ถึง3ใบนะยังไม่ปิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะปิดหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาของทางด้านไลฟ์กันดีกว่านะถ้ามาสุ่มนะครับไม่ได้ก็จะไปสุ่มหลังคลิปแหละโอเคเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับไปเลยครับบ๊ายบายเจอทุกคนเจอกันครับผมก็ใครที่สุ่มเนี่ยก็ขอให้ปิดเว้นเนาะ ก็อย่าลืมล้างไตกันด้วยนะ